วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใส ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชนษา เก้าสิบเอ็ด ปี สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ มีพระนามเดิมว่า วาดวาสโน ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงเป็นพระราชอุปัฏฐาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน โดยทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ สิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตลอดพระชนชีพ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติอเนกอนันต์ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานศึกษาเป็นจำนวนมาก โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโนขึ้นเป็น สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง